สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน สบายดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว มื้อนี้เนาะค่ะ Nokpednam กะบ่ฮู้สิเว้าอิหยังเนาะค่ะ กะพามาเบิ่งที่เพิ่นเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงนี่เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้นะสิพาแล่นเลาะเบิ่งรถเครนเพิ่นเนาะ นั่นน่ะ มีแต่โตใหญ่ๆยาวๆอีหลีเด้อ เดี๋ยวสิพาแล่นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดถนนหนทางอยู่นี่ล่ะ หม้องนี้ก็คือหม้องเพิ่นเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงเนาะที่ฮู้ๆกันมาตลอดเนาะ เพราะว่าทุกๆคลิปที่ผ่านมาก็พยายามบอกอยู่เนาะว่าหม้องนี้นะเพิ่นเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะ ไทยจีนเนาะ แต่ว่าช่วงนี้นะสิเป็นอยู่ในช่วงอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะ มื้อนี้นะสิบ่ได้เว้าถึงการเปลี่ยนแปลงคืบหน้าอิหยังมากมายดอก แต่ว่าสิพาแล่นเบิ่งรถเครนเนาะ เบิ่งแหน่ รถเครนเพิ่นมีแต่โตใหญ่ๆยาวๆอีหลี ต้องแหงนคอตั้งบ่าเบิ่งน่ะ มันจั่งค่อยสิเห็นน่ะเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราสิไปเริ่มต้นแล่นเบิ่งตั้งแต่ เอ่อ ไกลๆจักหน่อยเนาะ ไกลออกไปอีกนี่จักหน่อยนะ เดี๋ยวเราสิไปแล่นเบิ่งตั้งแต่ตรงหั้นเนาะ คือปาก เอ่อ ไอ้นี่นี่เนาะ แนมเบิ่งบางช่วงบางจุดบางมุมนะ คือปากงูหลามนี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ความรู้สึกของ Nokpednam เองดอกเด้อค่ะ นี่เนาะ เฮามาเริ่มต้นได้อยู่นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิแล่นไปจนสุดทางสุดหม้องพู้นล่ะ คันเว้าถึงการเปลี่ยนแปลงเฮาก็ เฮามาถ่ายคลิปบ่อยเนาะ เพิ่นก็เปลี่ยนแปลงซุมื้อนั่นล่ะ เพิ่นเฮ็ดงานซุมื้อเนาะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงซุมื้อล่ะ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงเป็นบางจุดบางหม้องก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะ เครนเพิ่นเนาะ มีแต่โตใหญ่ๆยาวๆอีหลีเด้อค่ะ ต้องแหงนคอตั้งบ่าเบิ่งได้นั่นน่ะ จั่งค่อยสิเห็นสุดปลายเครนเนาะนั่นเนาะ พู้นน่ะ แนมไกลๆพู้นน่ะก็สิเห็นอีกโตหนึ่งเนาะ คือหม้องใดเพิ่นต้องการใช้เครนเพิ่นก็สิเอารถเครนมาใช้เนาะค่ะ แล้วก็เครนนี่นะรู้สึกว่าบางโตเพิ่นก็สินำเข้ามาจาก เอ่อ เมืองจีนเนาะค่ะ เพราะว่าเห็นมีภาษาจีนเนาะ ไอ้เขียนอยู่ข้างๆรถเครนเนาะ ก็คือน่าสินำเข้ามาจากเมืองจีนนั่นล่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิพาแล่นขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะ พามาเบิ่งโปรเจกต์ยักษ์เนาะ ของภาคอีสาน มันเป็นทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะ ก็บ่น่าเชื่อว่าสิมีเกิดขึ้นในเมืองไทยเนาะ แต่มันก็มีแล้วเนาะค่ะ สำหรับทางด่วนทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะ ที่กำลังเฮ็ดอยู่นี่เนาะ เฮาก็ผ่านมาได้ไกลเติบแล้วเนาะค่ะนี่ เฮาก็มาฮอดหม้องนี้แล้วเนาะ หม้องคลองน้ำนี่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิผ่าน เอ่อ สะพานคลองน้ำนี่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นคือเสายักษ์นี่เนาะ เสายักษ์ไอ้โปรเจกต์ใหญ่แรงเนาะค่ะเนาะ ตอนที่ไปใกล้ๆไอ้หม้องเพิ่นวางทางวิ่งน่ะเนาะ นั่นน่ะ เบิ่งแหน่ความใหญ่โตของฐานเสา มันก็คือเสายักษ์อีหลีนั่นล่ะ เว้าถึงหม้องจุดวางทางวิ่งน่ะเนาะ เข้าไปใกล้ๆเบิ่งอะเนาะ ลอง ลองนึกภาพเบิ่งเด้อ ขนาด Nokpednam เองก็ยังนึกภาพไปถึงไอ้ ไอ้อิหยัง นิยายเนาะ เมาคลีลูกหมาป่าน่ะเนาะค่ะ เพิ่นสิมีแบบ เอ่อ งูหลามยักษ์น่ะเนาะ อ้าปากไว้แล้วก็มีลิงย่างเข้าปากอะเนาะ มันคล้ายๆกันเลยเด้อ สังเกตเบิ่งเด้อความรู้สึกสิเหมือนกันบ่ พอไปใกล้ๆหม้องจุดวางทางวิ่งน่ะ มันมีความรู้สึกจั่งซั้นอีหลีเด้อพี่น้อง เพราะว่าโลกนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปแรงเนาะ มันเหมือนงูยักษ์อะ มันเหมือนงูยักษ์ มันเหมือนอิหยังหลายๆอย่างนั่นล่ะ นี่เครนอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ รถไฟแล่นผ่านมาค่ะ นั่นก็เป็นรถไฟเข้ากรุงเทพเนาะค่ะเนาะ ที่เห็นบ่หนึ่งนั่นเนาะ ขาเข้ากรุงเทพเนาะค่ะ นี่นะ เฮาก็แล่นมาถึงหม้องสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ สังเกตเบิ่งเด้อความรู้สึกสิคือกันบ่ เครนเพิ่นมีตลอดทางเลยเด้อค่ะ คันสิเว้าถึงเครนเนาะ นั่นน่ะ เห็นเครนตลอดทางเลยเด้อ มีแต่โตใหญ่ๆยาวๆนะ เวลาเพิ่น เวลาเพิ่น เอ่อ ต่อขึ้นสูงๆน่ะ โอ้ย สูงอีหลี นี่น่ะ คือปากงูหลามเนาะ ตอนที่ลิงย่างเข้า เอ่อ ปากงูหลามนั่นล่ะ มันคล้ายๆกันเลยความรู้สึกนะ บ่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกนำหรือเปล่านะ มันเหมือนงูยักษ์อีหลีค่ะ เดี๋ยวเราสิข้ามไปฝั่งพู้นกันเนาะค่ะเนาะ มาฮอดนี้แล้ว นี่เนาะ เราก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วเนาะ เราก็มาเบิ่งฝั่งนี้เนาะ สำหรับ เอ่อ ทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ที่มาถ่ายให้เบิ่งนี่ก็คือพามาเบิ่งเครนยักษ์นั่นล่ะ แล้วก็พามาเบิ่งงูยักษ์นี่ล่ะ มันคืองูยักษ์เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ ช่วงนี้น่ะมันอยู่ไกลจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกว่านี้เนาะ สิได้เห็นชัดๆเนาะ มาสำหรับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้มันเป็นมื้อเดือนใหม่เนาะ วันที่หนึ่ง ไอ้มีไอ้เนี่ยพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ เริ่มเข้าเดือนใหม่แล้วเนาะ นี่ก็คือภาคอีสานของเฮาเนาะค่ะ เพิ่นก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปได้ไกลแรงเนาะค่ะเนาะ นี่นะเฮาเข้ามาอยู่ใกล้ๆแล้วเด้อค่ะ เฮาก็สิเห็นเนาะ สรุปก็คือเพิ่นก็ขึ้นทางวิ่งได้ข้างละเจ็ดช่วงแล้วเนาะค่ะ ช่วงนี้เพิ่นก็วางสนิทแล้วเนาะ สำหรับช่วงที่เจ็ด ฝั่งพู้นเพิ่นก็ขึ้นช่วงที่เจ็ดไว้เนาะ แต่เพิ่นบ่ทันได้วางสนิทเนาะ สำหรับไอ้มื้อนี้เนาะ มื้อนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมเนาะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ไอ้หน้าสถานีรถไฟเนาะ หน้าสถานีรถไฟนี่ก็สำหรับมื้อนี้นะก็สิเห็นอิหยังเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านี่ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งจุดนั้นกันเนาะ นั่นนะเหมือนงูยักษ์เนาะ งูยักษ์กำลังอ้าปากถ้ากินลิงเนาะนั่นเนาะ เป็นโปรเจกต์ยักษ์ เป็นงูยักษ์ก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ตอนนี้เนาะเฮามาอยู่หน้าสถานีรถไฟสูงเนินแล้วเนาะค่ะ เฮาก็เห็นฝั่งนี้เนาะ ฝั่งเข้ากรุงเทพเนาะค่ะ นี่เฮาก็สิเห็นจุดวางทางวิ่งจุดที่สี่เนาะ เพิ่นกำลังขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ขึ้นมาได้หลายมื้อแล้วเนาะค่ะ สำหรับสองเสานั่นเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดต่อไปเนาะค่ะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นทางเข้าโคราชเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะแนมไกลๆไปก็สิเห็นจุดวางทางวิ่งเนาะ จุดแรกแล้วก็จุดที่สามเนาะ สรุปง่ายๆนะ ถ้ามายืนอยู่ตรงนี้น่ะ สิเห็นทั้งสี่มุมทั้งสี่จุดเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะ ที่เข้ามาหา เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะ สำหรับช่อง Nokpednam เนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ